ในวันที่ทั้งโลกไม่เชื่อใจคุณ แต่คุณจะเลือกตะโกนอธิบาย หรือเลือกที่จะทำให้ดู เกมที่แอนฟิลด์แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้พูดเยอะ เขาแค่ลุกขึ้นโหม่งประตูชัยให้กับแมนยูไนเต็ดบุกชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เสียงโห่ที่เคยถาโถมกลายเป็นเสียงปรบมือ คำวิจารณ์ที่เคยเจ็บถูกกลบด้วยผลงาน เขาไม่ได้อธิบายอะไรเลย แต่ทุกคนเข้าใจหมดแล้วว่ามืออาชีพคือแบบไหน ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ มืออาชีพไม่พูดเยอะแฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด ยังไงก็ฝากดูตัวเทพฟุตบอลทุกคลิปทุกวันด้วยนะครับ ฝากถึงน้องๆคนไหนที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ อย่าลืมข้อแรกเลยความเป็นมืออาชีพที่ต้องมีติดตัวไว้ตั้งแต่ยังเด็ก ทานอาหารที่มีประโยชน์ทานนมก่อนนอน ตั้งใจซ้อม ตั้งใจเรียน เชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังครู รับรองว่าอนาคตไปได้ไกลแน่นอนครับในโลกฟุตบอลยุคโซเชียล ไวรัลจังหวะผิดพลาดเนี่ยอาจจะมาไวกว่าฟอร์มการเล่น และมีมก็สามารถทำลายชื่อเสียงของใครสักคนได้เร็วกว่าประตูที่เขาช่วยทีม แฮร์รี่แม็กไกวร์จากกองหลังกัปตันทีมค่าตัวแพงของแมนยูกลายเป็นมีมเคลื่อนที่บนหน้าฟีดของแฟนบอล ถูกล้อเลียนแม้เขายืนเฉยๆอยู่ในกรอบเขตโทษ โดนโห่แม้เพียงแค่สัมผัสบอล เขาคือคนที่โดนด่าแม้ยังไม่ได้ลงเล่น และที่โหดร้ายที่สุดก็คือ มันไม่ใช่แค่คำล้อเลียนจากทีมคู่แข่ง แต่มันมาจากแฟนบอลของตัวเองด้วย แต่แม็กไกวร์ไม่เคยตอบโต้อะไร ไม่มีโพสต์เอาคืน ไม่มีการกล่าวโทษใคร เขาทำเพียงอย่างเดียวคือตั้งใจซ้อมแล้วเดินต่อ เขาไม่เคยหันกลับไปถามว่าทำไมต้องเป็นกูตลอดที่โดน แต่กลับถามตัวเองทุกวันว่าวันนี้จะทำยังไงให้ดีกว่าเมื่อวาน จากนักเตะที่เคยเป็นตัวตลกของทั้งลีก วันนี้เขาค่อยๆกลายเป็นตำนานดราม่าของ manchester united และมันไม่ใช่ตำนานจากคำบรรยายของใคร แต่มันคือตำนานที่เขาเขียนขึ้นมาด้วยหัวใจของนักสู้ ปี สองพันยี่สิบสาม ข่าวลือเรื่องแม็กไกวร์โดนปลดออกจากกัปตันทีมกระจายไปทั่วโซเชียล และในที่สุดแมนยูไนเต็ดก็ประกาศอย่างเป็นทางการ เขาไม่ได้โพสต์อะไรยาวเหยียด มีเพียงข้อความสั้นๆ ที่นิ่งเสียกว่าน้ำเย็น ผมเคารพการตัดสินใจของผู้จัดการทีม มันคือคำพูดของคนที่รู้ดีว่าในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เพราะสิ่งที่ต้องทำยังอยู่ข้างหน้า เขาถูกปลดจากตำแหน่ง เขาโดนลดบทบาท เขากลายเป็นเซนเตอร์ ตัวเลือกอันดับท้ายๆ ใครหลายคนบอกว่าแม็กไกวร์อาจจะหมดอนาคตแล้ว แต่เขาไม่เคยบอกอย่างนั้นกับตัวเอง เขาไม่เคยหนีออกจากห้องแต่งตัว ไม่เคยถอนตัวจากการซ้อม และไม่เคยหายไปจากการเรียกชื่อของเพื่อนร่วมทีม เขาอาจจะไม่ใช่กัปตันในนาม แต่เขายังเป็นกัปตันในทัศนคติ เพราะแม้ในวันที่ตัวเองเจ็บ เขายังเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปกอดเพื่อน แม้ในวันที่ไม่ได้ลง เขายังตะโกนให้กำลังใจเพื่อนอยู่ข้างสนาม แม้ในวันที่โดนโห่ เขายังเลือกที่จะยืนอยู่ตรงนั้น เพราะบางคนไม่จำเป็นต้องสวมปลอกแขนเพื่อเป็นผู้นำ แม็กไกวร์ไม่เคยเรียกร้องตำแหน่งคืน เขาแค่เงียบแล้วทำงานของตัวเองต่อไป เขาไม่เคยพูดว่าผมเคยเป็นกัปตันนะ เขาแค่ทำให้ทุกคนเห็นว่าผมยังพร้อมพาทีมไปข้างหน้า และในวันหนึ่งคนที่เคยหัวเราะเขาก็เริ่มเงียบ ส่วนคนที่ไม่เคยเชื่อในตัวเขาก็เริ่มยกย่อง เพราะในโลกของฟุตบอล สุดท้ายคนที่ไม่ยอมแพ้ คือคนที่ชนะในแบบของตัวเองเสมอ ย้อนกลับไปในแดงเดือดเมื่อฤดูกาลก่อน เขาพลาดประตูสำคัญกับทีม เหมือนคนที่พลาดโอกาสเปลี่ยนโชคชะตา แฟนบอลส่วนใหญ่อาจจะลืมไปแล้ว เพราะมันไม่มีอะไรให้พูดถึง แต่นั่นแหละมันคือช็อตที่เขาไม่มีวันลืม เขาไม่พูดถึงมันบ่อยๆ เขาไม่เคยเอามาอ้าง แต่กลับเอามันไปฝังไว้ในหัวใจ มันคือบาดแผลเล็กๆ ที่เขาเลือกจะเย็บเอง เลือกจะรักษาด้วยความพยายาม และเลือกที่จะรอ วันที่จะได้ลบมันด้วยมือของตัวเอง เพราะสำหรับนักเตะบางคนความผิดหวังไม่ใช่สิ่งที่ต้องลืม แต่มันคือแรงผลักดันที่บอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันทำพลาดแบบเดิมอีก ถ้ากลับมาได้อีกครั้งจะไม่พลาดอีกเด็ดขาด และแล้วคืนที่เขารอคอยมาทั้งปีก็มาถึงศึกแดงเดือดสนามแอนฟิลด์เสียงกดดันจากเหล่าเดอะค็อปกระหึ่มเกมยังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบสี่ แมนยูบุกมาแต่ยังขาดประตูชัย แล้วบอลก็มาจากบรูโน่เหมือนจะลอยช้า แต่ในหัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ทุกอย่างมันเร็วเกินบรรยาย เขาไม่คิดเยอะแค่ก้าวเท้าขึ้น take ตัวขึ้นกลางอากาศ แล้วโหม่งบอลด้วยหัวใจของคนที่ฝึกมาเป็นพันๆครั้งบอลพุ่งเฉียงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไป เสียงนกหวีดไม่ต้องดัง เพราะเสียงกรีดร้องจากแฟนผีดังกว่าทุกอย่างบนโลกในวินาทีนั้น เขาทำได้แล้วประตูชัยในศึกแดงเดือด ในสนามที่เคยเป็นจุดเจ็บที่สุดของเขาเพราะนี่ไม่ใช่แค่ลูกโหม่ง แต่มันคือการปลดล็อกความเจ็บปวด คือการคืนศักดิ์ศรีให้ตัวเอง และคือคำขอบคุณที่เงียบที่สุด แต่ดังที่สุด ถึงคนที่เคยเชื่อในตัวเขา แม้ในวันที่ไม่มีใครเหลืออยู่ และถ้ามีคำถามว่าทำไมฟุตบอลถึงเป็นกีฬาที่คนรักทั้งโลกคำตอบอาจจะอยู่ในวินาทีนั้น วินาทีที่ชายคนหนึ่งซึ่งเคยถูกล้อเป็นตัวตลกที่ทำให้คนทั้งโลกจำชื่อเขาอีกครั้งหนึ่งในนาทีที่ แปดสิบสี่ หน้าสนามแอนฟิลด์ในโลกของฟุตบอลที่ใครต่อใครมักจะรีบพูดก่อนถูกวิจารณ์ว่าไม่เข้าระบบว่าไม่ได้รับความยุติธรรมจากผู้จัดการทีมว่าสื่อเล่นงานเกินไปจนเสียสมาธิแต่นักเตะอย่างแม็กไกวร์เขาเงียบเงียบในแบบที่น่าประหลาดไม่มีคำแก้ตัวเขาไม่เคยบอกว่าผมสมควรได้ลงไม่เคยพูดว่าทีมสมควรให้โอกาสเขาแต่ทุกครั้งที่เขาได้รับโอกาสเขาทำให้เห็นว่าผมยังอยู่ตรงนี้และพร้อมจะสู้เหมือนเดิมไม่มีบทสัมภาษณ์แรงๆไม่มีการโบ้ยใครออกสื่อเขาไม่ทำให้ห้องแต่งตัวนั้นต้องสั่นสะเทือนเขาไม่ทำให้ทีมกลายเป็นข่าวเสียหายแม้จะต้องนั่งสำรองหลายเดือนแม้จะโดนแฟนบอลลืมชื่อไปแต่เขายังคงซ้อมทุกวันยังฟังคำแนะนำของโค้ชทุกครั้งยังวิ่งเต็มที่ทุกจังหวะเหมือนกับว่านี่คือโอกาสแรกของเขาและนั่นคือสิ่งที่แยกของคำว่ามืออาชีพออกจากมือสมัครเล่นเพราะแม็กไกวร์รู้ดีว่าการโทษคนอื่นมันไม่เคยพาเขาไปไหนแต่การโทษตัวเองอย่างมีวินัยคือสิ่งเดียวที่จะพาเขากลับมาได้เขาอาจจะไม่ใช่กองหลังที่เก่งที่สุดไม่ใช่นักเตะที่แฟนบอลทุกคนเชียร์แต่เขาเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เคยหนีปัญหาไม่เคยหลบหลังคำพูดและไม่เคยพูดเกินความเป็นจริงเพราะสำหรับเขาการได้ลงสนามคือคำอธิบายที่ดีที่สุดหลังจบเกมแดงเดือดเกมที่แม็กไกวร์เป็นฮีโร่ผู้สื่อข่าวเดินเข้าไปจ่อไมค์ตรงหน้าเขาถามถึงความรู้สึกหลังทำประตูชัยที่แอนฟิลด์ได้สำเร็จแต่แม็กไกวร์ไม่ได้พูดอะไรที่ยิ่งใหญ่ไม่มีคำประกาศกร้าวไม่มีถ้อยคำเอาคืนเขาแค่ยิ้มบางๆแล้วพูดประโยคเดียวว่าผมเห็นประตูของควนมาต้าที่แอนฟิลด์มาหลายครั้งผมหวังว่าปีต่อๆไปผู้คนจะพูดถึงลูกโหม่งของผมบ้างคำพูดที่ไม่ดังมากแต่ดังก้องในหัวของคนดูบอลทั้งโลกเพราะนี่ไม่ใช่แค่ประโยคของคนที่หลงตัวเองแต่มันคือเสียงเงียบๆของคนที่เคยโดนดูแคลนคนที่เคยถูกลดคุณค่าคนที่เคยคิดว่าไม่มีวันได้โมเมนต์แบบนี้ในชีวิตเขาไม่ได้พูดเพื่อขอคำชื่นชมครับเขาแค่พูดเพื่อบอกกับตัวเองว่าความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมามันไม่เสียเปล่า และทุกคนรู้ว่าชายคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมายืนตรงจุดที่ชื่อว่าฮีโร่ในแอนฟิลด์และแฟนบอลเองก็รู้ นี่ไม่ใช่คนที่คุณจะปรบมือให้เพียงแค่เพราะประตูเดียว แต่นี่คือคนที่คุณควรจะเคารพ เพราะเขาไม่เคยหยุดแม้คนทั้งโลกจะเคยหยุดเชื่อในตัวเขา ผมหวังว่าปีต่อๆไปคนจะพูดถึงลูกโหม่งของผมบ้าง ใช่ครับ เราจะพูดถึงมัน และจะไม่มีวันลืมว่าบางครั้งคำพูดเงียบๆก็ยิ่งใหญ่กว่าคำโอ้อวดเสมอ ในเกมนั้นครับรูเบนอโมริมไม่ได้เลือกแม็กไกวร์เพราะชื่อเสียง ไม่ใช่เพราะค่าตัว ไม่ใช่เพราะตำแหน่งกัปตันเก่า ไม่ใช่เพราะความกดดันจากแฟนบอลเขาเลือกเพราะมองเห็นทัศนคติ สิ่งที่ไม่มีในกระดาษเทคนิค ไม่มีในกราฟสถิติ แต่มีอยู่ชัดในการซ้อมทุกวัน ในวันที่แม็กไกวร์โดน drop เขาไม่บ่น ในวันที่ชื่อเขาไม่อยู่ในทีมเขาไม่เดินหนี ในวันที่โดนแฟนบอลโห่ในสนามตัวเองเขาไม่ตอบโต้ ในวันที่ไม่มีใครเหลืออยู่ข้างๆ เขาก็ยังซ้อมให้ดีขึ้นกว่าเดิม และในวันที่ได้ลงสนาม เขาลงเหมือนเป็นนัดสุดท้ายในชีวิต วิ่งเหมือนวิ่งเพื่อชื่อเสียงของทีม สกัดเหมือนสกัดเพื่อแฟนบอลแมนยูที่ดูอยู่ทั้งโลกรูเบนอโมริมมองเห็นสิ่งนั้น เขาไม่ได้เลือกนักเตะที่ดีที่สุดในลีก แต่เขาเลือกนักเตะที่ทำได้ดีที่สุดในทุกวัน และนั่นทำให้แม็กไกวร์กลับมาอยู่ในแผนอีกครั้ง ในทีมชุดนี้ทุกคนเคยล้ม แต่มีไม่กี่คนที่ยังกล้าเงยหน้าเดินต่อ แม็กไกวร์ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่ยิงไกลดีที่สุด แต่เขาคือคนที่ไม่เคยหนีแม้แต่วินาทีเดียว และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่อดีตโค้ชทีมชาติอังกฤษอย่างแกเรธ เซาเกตเคยพูดไว้ว่า คุณอาจไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่นักเตะทุกคนในทีมรู้หมดว่าเขาคือผู้นำตัวจริงรูเบนอโมริมไม่ได้เปลี่ยนแม็กไกวร์ครับ แต่เขาให้พื้นที่กับคนที่ไม่เคยเปลี่ยน แฮร์รี่แม็กไกวร์อาจจะไม่มีสเต็ปสวยๆ ไม่มีสปีดแบบกองหลังยุคใหม่ เขาผิดพลาดได้ เขาช้าได้ เขาเสียจังหวะได้ แต่ในวันที่ฟุตบอลเต็มไปด้วยความ perfect เต็มไปด้วยคอนเทนต์ในโซเชียล เขาคือคนที่ซื่อสัตย์กับเกมจนคนดูรู้สึกได้ เขามีความพยายามและหัวใจ หัวใจของคนที่ทุ่มเทให้กับทีมเสมอเมื่อโอกาสมาถึงแฟนบอลรักเขาไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเขาไม่เคยทิ้งทีม เขาไม่เคยขออะไรจากแฟนบอลเลย แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือความรักที่ค่อยๆเติบโต ในวันที่ทีมเล่นไม่ดี ในวันที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจ สิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุด คือใครสักคนที่ยังวิ่งยังสู้ และยังไม่ทิ้งเสื้อที่เขาสวมอยู่ และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่แฟนบอลรักเขาไม่ใช่ในฐานะซูเปอร์สตาร์แต่ในฐานะคนของทีมอย่างแท้จริง ในวันที่ทั้งโลกพร้อมจะลบชื่อคุณ คุณเลือกทำอะไรครับ บางคนเลือกย้ายออกจากทีม บางคนเลือกทิ้งเสื้อตัวนี้แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับทีมอื่น แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์เขาเลือกจะเงียบ แต่เงียบในแบบคนที่มีอะไรจะพิสูจน์ เงียบในแบบที่ไม่ได้ยอมแพ้ เงียบในแบบคนที่พร้อมจะตอบคำถามด้วยการกระทำเพราะในโลกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยเสียง เต็มไปด้วยดราม่า เต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่มีวันจบ นักเตะบางคนแค่ไม่พูดก็กลายเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว จากชายที่เคยโดนล้อเป็นตัวตลก วันนี้เขาคือคนที่ทั้งทีมนั้นเดินเข้าไปสวมกอด จากกัปตันที่เคยถูกปลด วันนี้เขาคือคนที่พาเพื่อนร่วมทีมคว้าชัยในสนามแอนฟิลด์เขาไม่ได้กลับมาเพื่อล้างแค้น เขากลับมาเพื่อลบคำดูแคลนด้วยผลงาน ไม่ใช่เพื่อเถียงว่าเขาดีพอ แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เคยหายไปไหน มืออาชีพไม่ใช่คนที่พูดไปเรื่อย ว่าตัวเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่มืออาชีพคือคนที่ทำให้ทุกคนนั้นเงียบด้วยสิ่งที่เขาทำไม่ใช่สิ่งที่เขานั้นอธิบาย และนั่นแหละครับคือคำจำกัดความของคำว่ามืออาชีพไม่พูดเยอะ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ